Mister T Football สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับเช่นเก่าเช่นเคยเช่นเดิมครับ ผมจะพาทุกคนไปติดตามโปรแกรมการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ใครจะพบกับใครกันบ้าง เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกับผมได้เลยครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ คู่แรกจะแข่งขันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับ ในวันเสาร์เวลา สี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทย คู่แรกเนี่ยเป็นการพบกันระหว่างแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดครับ เจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สาม แข่ง ยี่สิบหก เกม ชนะ สิบห้า เสมอ ห้า แพ้ไป หก มี ห้าสิบ คะแนน ลูกได้เสียของวิลล่านะครับ ตอนนี้บวกอยู่ สิบ ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง เกม เกมล่าสุดของแอสตันวิลล่าคือเปิดบ้านเอาชนะไบรตันได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างลีดยูไนเต็ดตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบห้า ครับ แข่ง ยี่สิบหก เกม ชนะ เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ไป สิบ มี สามสิบ คะแนน ลูกได้เสียของลีดตอนนี้ลบอยู่ เก้า ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกม เกมล่าสุดของลีดนะครับคือบุกไปเสมอกับเชลซีครับ สอง ประตูต่อสอง เกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของวิลล่าหรือว่าวิลล่าพาร์คนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าบ้านครับได้เปรียบอย่างยิ่งครับ ทั้งอันดับครับที่ห่างกันเหลือเกินครับ แถมช่วงนี้วิลล่าก็เริ่มกลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งครับ ผมมองว่าเกมนี้เจ้าบ้านอย่างวิลล่าน่าจะคว้า สาม แต้มได้ในบ้านของตัวเองอย่างไม่ยากเย็นครับ น่าจะเปิดบ้านเอาชนะลีดได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับคู่ต่อไปครับเวลา สี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยเช่นกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับ เป็นการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านไบรตัน เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ตอนนี้ครับรั้งอยู่ในอันดับที่ เจ็ด แข่ง ยี่สิบหก เกม ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ไป สิบ มี สี่สิบ คะแนนครับ ลูกได้เสียของเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้บวกอยู่ ห้า ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง เกมเกมล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดคือเปิดบ้านเสมอกับจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผู้มาเยือนอย่างไบรตันครับตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ แข่ง ยี่สิบหก เกม ชนะ เจ็ด เสมอ สิบ แพ้ไป เก้า มี สามสิบเอ็ด คะแนน ลูกได้เสียของไบรตันตอนนี้คือ ศูนย์ นะครับผม เพราะว่ายิงได้ สามสิบสี่ เสียไป สามสิบสี่ ห้า เกมล่าสุดในลีกของไบรตันต้องบอกว่าผลงานไม่ดีครับยังไม่ชนะใครเสมอ สอง แพ้ไป สาม เกม เกมล่าสุดของไบรตันคือบุกไปพ่ายแพ้ให้กับวิลล่ามา ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้ครับแข่งขันกันที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดครับต้องยอมรับว่าช่วงนี้ในฤดูกาลนี้เบรนท์ฟอร์ดมาดีจริงๆครับตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ส่วนผู้มาเยือนอย่างไบรตันเนี่ยต้องบอกว่า ฤดูกาลนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับและเกมนี้ครับแข่งขันที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดผมคิดว่าเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดน่าจะมีแต้มในบ้านของตัวเองอย่างแน่นอนครับผมมองว่าเกมนี้เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดน่าจะคว้าสามแต้มได้ครับน่าจะเปิดบ้านเอาชนะไบรตันได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับเบรนท์ฟอร์ดกับไบรตันคู่ต่อไปครับแข่งขันเวลาสี่ทุ่มตรงเช่นกันครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เป็นการพบกันระหว่างเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ครับเจ้าบ้านอย่างเชลซีตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ห้านะครับแข่ง ยี่สิบหก เกมชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ไป หก มี สี่สิบสี่ คะแนนลูกได้เสียของเชลซีตอนนี้ครับบวกอยู่ สิบเจ็ด ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกครับต้องบอกว่าฟอร์มแม่งโคตรดีชนะ สี่ เสมอไป หนึ่ง เกมล่าสุดของเชลซีครับคือเปิดบ้านเสมอกับลีดมา สอง ประตูต่อสอง ส่วนผู้มาเยือนอย่างเบอร์ลี่ครับหรือว่า ทีมที่กำลังจะตกชั้นโอ้โหคู่นี้ก็อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจของแฟนบอลเบอร์ลี่นิดหน่อยครับเบอร์ลี่ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบเก้า แข่ง ยี่สิบหก เกมชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ไป สิบหก มี สิบแปด คะแนนครับลูกได้เสียของเบอร์ลี่ตอนนี้ติดลบอยู่อยู่ ยี่สิบสาม ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง เกมล่าสุดของเบอร์ลี่ในลีกครับถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับเพราะว่าบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ สาม ประตูต่อสองครับเกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของเชลซีครับผมมองว่าไม่น่าจะเป็นงานยากของเจ้าบ้านที่จะคว้าสามแต้มเพื่อจะไปไล่ขยี้แมนยูนะครับในการทำอันดับอยู่ที่หนึ่งในสี่ให้ได้นะครับผมมองว่าเกมนี้เจ้าบ้านอย่างเชลซี น่าจะเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับคว้าสามแต้มไม่ยากเย็นครับที่จะเจอกับเบอร์ลี่ผลที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในเกมคู่นี้ผมมองว่าเชลซีน่าจะเปิดบ้านครับถลุงเบอร์ลี่ได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับ คู่ต่อไปนะครับจะแข่งขันในค่ำคืนวันเสาร์หรือว่าเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ครับแข่งขันเวลาเที่ยงคืนครึ่งเอาง่ายๆคือแข่งขันในค่ำคืนวันเสาร์ดูคู่เชลซีกับเบอร์ลี่จบคู่นี้ต่อครับเที่ยงคืนครึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธครับเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบแปด แข่ง ยี่สิบหก เกมชนะ หก เสมอ หก แพ้ สิบสี่ มี ยี่สิบสี่ คะแนนลูกได้เสียของเวสต์แฮมตอนนี้นะครับติดลบอยู่ สิบเจ็ด ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกของเวสต์แฮมถือว่าผลงานเริ่มกระเตื้องขึ้นมานะครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และก็แพ้ไป หนึ่ง เกมเกมล่าสุดของเวสต์แฮมคือเปิดบ้านเสมอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผู้มาเยือนอย่างบอร์นมัธนะครับตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ เก้า แข่ง ยี่สิบหก เกมชนะ เก้า เสมอ สิบ แพ้ไป เจ็ด มี สามสิบเจ็ด คะแนนครับติดลบอยู่ สอง ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกของบอร์นมัธต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยมผลงานค่อนข้างจะดีครับชนะ สาม แล้วก็เสมอไป สอง เกมเกมล่าสุดของบอร์นมัธนะครับคือบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันได้ สอง ประตูต่อหนึ่งเกมนี้ครับแข่งขันกันที่บ้านของเวสต์แฮมครับอย่างที่บอกช่วงนี้ครับเวสต์แฮมเริ่มกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งครับส่วนผู้มาเยือนอย่างบอร์นมัธเนี่ย ก็ฟอร์มดีไม่แพ้กับเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมครับผมผมมองว่านะครับเกมคู่นี้น่าจะออกมาสนุกน่าจะออกมาสูสีครับผมมองว่าน่าจะออกมาในผลเสมอด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเวสต์แฮมกับบอร์นมัธคู่ต่อไปแข่งขันเวลาตีสามตรงครับในค่ำคืนวันเสาร์หรือว่าเช้าวันอาทิตย์ครับตีสามตรงเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลครับคู่นี้ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่เจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่สองแข่งยี่สิบหกเกมชนะสิบหกเสมอห้าแพ้ไปห้ามีห้าสิบสามคะแนนลูกได้เสียของทางด้านแมนซิตี้ตอนนี้บวกถึงสามสิบประตูห้าเกมล่าสุดในลีกนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดของซิตี้คือเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมได้ถึงสามประตูต่อศูนย์ส่วนผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะครับตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่สิบแข่งยี่สิบหกเกมชนะสิบเสมอหกแพ้ไปสิบมีสามสิบหกคะแนนลูกได้เสียของนิวคาสเซิลตอนนี้เป็นศูนย์นะครับยิงได้สามสิบเจ็ดเสียไปสามสิบเจ็ด ห้าเกมล่าสุดในลีกของนิวคาสเซิลต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ถึงสามเกมเกมล่าสุดของนิวคาสเซิลครับคือบุกไปเอาชนะสเปอร์ได้สองประตูต่อหนึ่งเกมนี้ครับแข่งขันกันที่บ้านของเรือใบสีฟ้านะครับบ้านของแมนซิตี้เอติฮัดสเตเดียมนั่นเองครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านครับมีแรงจูงใจสูงมีแรงผลักดันสูงมากๆที่ต้องการจะเก็บสามแต้มในบ้านของตัวเองเพื่อจะไปไล่จี้จ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลให้แต้มมันห่างน้อยลงนะครับตอนนี้เนี่ยเจ้าบ้านอย่างซิตี้ตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลครับเพียงสี่คะแนนเท่านั้น เกมนี้ครับที่ซิตี้จะเจอกับนิวคาสเซิลถ้าคว้าชัยชนะได้จะไล่จี้อาร์เซนอลเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับถือว่าน่าสนใจครับเกมคู่นี้แมนซิตี้กับนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลช่วงนี้ก็อย่างที่บอกครับฟอร์มไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับแถมมาเยือนทางด้านแมนซิตี้ด้วยผมผมมองว่าน่าจะเป็นเกมที่ยากมากๆสำหรับผู้มาเยือนผมมองว่าเกมนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างซิตี้น่าจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านนิวคาสเซิลได้สกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับแมนซิตี้กับนิวคาสเซิลคู่ต่อไปนะครับประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะครับเวลา สามทุ่มตรงเป็นการพบกันระหว่างคริสตัลพาเลซเปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันครับเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบสาม แข่ง ยี่สิบหก เกมชนะ แปด เสมอ แปด แพ้ไป สิบ มี สามสิบสอง คะแนนครับลูกได้เสียตอนนี้ติดลบอยู่ สี่ ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม เกมล่าสุดครับคือเปิดบ้านครับพ่ายแพ้กับทีมรองบ๊วยอย่างเบอร์ลี่ สอง ประตูต่อ สาม ส่วนผู้มาเยือนอย่างวูฟแฮมตันครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีตอนนี้ก็รั้งอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ หรือว่าอันดับสุดท้ายในตารางคะแนนนั่นเองครับวูฟแฮมตันแข่งไป ยี่สิบเจ็ด เกมชนะ หนึ่ง เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบเก้า นะครับมี สิบ คะแนนลูกได้เสียตอนนี้ของวูฟแฮมตันติดลบอยู่ สามสิบสอง ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกเนี่ยเสมอ สอง แพ้ไปถึง สาม เกมครับเกมล่าสุดเพิ่งแข่งขันไปเมื่อคืนนี้เองที่ครับที่ผ่านมา ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับ เพราะว่าเปิดบ้านเสมอกับทางด้านจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลไป สอง ประตูต่อ สอง ครับ เกมนี้ครับแข่งขันกันที่บ้านของคริสตัลพาเลซครับ ต้องบอกว่าโอ้โห เจ้าบ้านครับช่วงนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยจะดีครับ แต่ผู้มาเยือนนี่หนักกว่าครับ ผมมองว่าเกมนี้ก็น่าจะออกมาสนุกน่าจะออกมาสูสี แต่ผมมองว่าเจ้าบ้านมีโอกาสจะชนะสูงกว่าครับ ผมมองว่าเกมนี้คริสตัลพาเลซน่าจะเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันได้แบบเฉือนๆครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ต่อไปครับแข่งขันเวลา สามทุ่มตรงเช่นกันครับ คู่นี้ก็น่าสนใจครับ เป็นการพบกันระหว่าง Nottingham Forest เปิดบ้านรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลหรือว่าทีมรักทีมโปรดทีมชอบของผมนั่นเองนะครับ <laughs> เจ้าบ้านอย่าง Nottingham Forest ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ครับ แข่ง ยี่สิบหก เกม ชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ สิบสาม มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ลูกได้เสียของ Nottingham Forest ตอนนี้ติดลบอยู่ที่ สิบสาม ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง เกม เกมล่าสุดของ Nottingham Forest คือเปิดบ้านเสมอกับวูฟมา ศูนย์ ประตูศูนย์ครับ เป็นเกมที่ชอนไดนะครับ โค้ชของ Nottingham Forest ถูกปลดด้วยครับเกมนี้ ส่วนผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับ ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ หก แข่ง ยี่สิบหก เกม ชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ไป แปด มี สี่สิบสอง คะแนน ลูกได้เสียของลิเวอร์พูลครับ ตอนนี้บวกอยู่ หก ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง ครับ เกมล่าสุดในลีกของลิเวอร์พูลคือบุกไปเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับเกมนี้ครับแข่งขันที่บ้านของฟอเรสต์ครับ เจ้าบ้านอย่างฟอเรสต์ช่วงนี้ก็ฟอร์มกลางๆครับ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับ ห้า เกมล่าสุดในลีกเนี่ยชนะแค่แมตช์เดียวเท่านั้น ส่วนผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับรั้งอยู่ในอันดับที่ หก ก็จริง แต่ว่าฟอร์มก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แม้ว่าเกมล่าสุดเนี่ยจะบุกไปเอาชนะซันเดอร์แลนด์ที่ถึงถึงบ้านก็จริงนะ แต่ผมว่าเกมนี้มาเยือนนอตติงแฮมก็น่าจะเป็นเกมยากอีกหนึ่งเกมสำหรับลิเวอร์พูลครับ แต่ผมยังมองว่าผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับมีภาษีที่ดีกว่าที่จะบุกมาคว้า สาม แต้มได้ที่บ้านของฟอเรสต์ครับ ผมมองว่าเกมนี้ ผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับน่าจะบุกมาคว้าชนะที่บ้านของฟอเรสต์ได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับอ้าวยังไงก็เป็นทีมรักครับยังไงก็ต้องเชียร์ให้ทีมรักชนะอยู่แล้วครับสำหรับตัวผม <laughs> คู่ต่อไปครับแข่งขันเวลาสามทุ่มตรงครับในค่ำคืนวันอาทิตย์ครับเป็นการพบกันระหว่างซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแลมเจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์ครับตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดแข่งยี่สิบหกเกมชนะเก้าเสมอเก้าแพ้ไปแปดมีอยู่สามสิบหกคะแนนครับลูกได้เสียของซันเดอร์แลนด์ติดลบอยู่สามประตูห้าเกมล่าสุดในลีกชนะสองแพ้ไปสามเกมล่าสุดในลีกครับของซันเดอร์แลนด์คือเปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนผู้มาเยือนอย่างฟูลแลมครับตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่สิบสองแข่งยี่สิบหกเกมชนะสิบเสมอสี่แพ้สิบสองมีสาม สิบสี่ คะแนนครับลูกได้เสียของฟูลแลมตอนนี้ลบอยู่ ห้า ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกครับชนะ หนึ่ง แพ้ไปถึง สี่ เกม เกมล่าสุดในลีกคือบุกไปพ่ายแพ้กับรองจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้มา ศูนย์ ประตูต่อสาม คู่นี้ครับถือว่าน่าสนใจครับเพราะว่าเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ส่วนผู้มาเยือนอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ครับถือว่าคะแนนก็ห่างกันแค่ สอง คะแนนเท่านั้นครับเกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของซันเดอร์แลนด์ครับที่ช่วงนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าผู้มาเยือนอย่างฟูลแลมฟอร์มก็ไม่ดีเช่นกันครับและผมมองว่าเจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์ครับเกมนี้น่าจะมีแต้มในบ้านของตัวเองอย่างแน่นอนมองไปถึงชัยชนะก็ได้นะครับสำหรับซันเดอร์แลนด์อาจจะชนะแบบเฉยๆครับผมมองว่าเกมนี้ ซันเดอร์แลนด์น่าจะเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมได้สกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ต่อไปครับในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับแข่งขันเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับเป็นการพบกันระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับจ่าฝูงนั่นเองครับ ห้าทุ่มครึ่งครับคู่นี้เจ้าบ้านอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ สิบหก แข่ง ยี่สิบหก เกมชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ไป สิบเอ็ด มี ยี่สิบเก้า คะแนนลูกได้เสียตอนนี้ติดลบอยู่ หนึ่ง ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกของสเปอร์ครับถือว่าน่าตกใจเพราะว่าเสมอ สอง แพ้ไป สาม ยังไม่ชนะใครครับ ห้า เกมล่าสุดในลีกเกมล่าสุดของสเปอร์ครับคือเปิดบ้านครับพ่ายแพ้คารังให้กับนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อสองส่วนผู้มาเยือนอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลครับอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่นะครับตอนนี้ก็รั้งอยู่ในอันดับที่หนึ่งนั่นเองครับแข่ง ยี่สิบเจ็ด เกมชนะ สิบเจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ไป สาม มี ห้าสิบแปด คะแนนลูกได้เสียของอาร์เซนอลตอนนี้บวกอยู่ สามสิบสอง ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกนะครับชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมเกมล่าสุดของอาร์เซนอลครับเพิ่งแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือบุกไปเสมอกับทีมบ๊วยอย่างวูฟแฮมตันมาด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับเกมนี้ครับแข่งขันกันที่บ้านของสเปอร์ครับต้องบอกว่าเกมนี้ครับแฟนๆของแมนซิตี้ครับ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจครับให้กับสเปอร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าต้องการครับให้สเปอร์เนี่ยเอาชนะอาร์เซนอลให้ได้เพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยจะได้ไล่จี้ทางด้านอาร์เซนอลครับเกมนี้แข่งขันกันที่บ้านของสเปอร์ครับช่วงนี้อย่างที่ทุกคนทราบกันดีสเปอร์ก็ฟอร์มไม่ดีครับแล้วก็แถมจะเพิ่งปลดโค้ชอย่างโทมัสแฟรงค์ไปด้วยครับส่วนผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลครับก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมีทั้งแพ้ทั้งเสมอทั้งชนะในห้าเกมที่ผ่านมานะครับคู่นี้ครับต่อให้ใครจะฟอร์มไม่ดีก็จริงครับแต่ว่ามันเป็นเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับของลอนดอนครับระหว่างสเปอร์กับอาร์เซนอลครับแต่ผมยังมองว่าครับผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลช่วงนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าฟอร์มดีกว่าเจ้าบ้านครับผมมองว่าผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลน่าจะบุกมาคว้าชัยชนะเหนือสเปอร์ได้ที่บ้านของสเปอร์ครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับที่อาร์เซนอลจะเอาชนะสเปอร์ได้ครับคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับจะแข่งขันในเช้าวันอังคารที่ ยี่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หรือว่าค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ครับ เป็นการพบกันระหว่างเอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เวลาตีสามตรง เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับที่ แปด นะครับ แข่ง ยี่สิบหก เกม ชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ไป เก้า มี สามสิบเจ็ด คะแนน ลูกได้เสียของเอเวอร์ตันตอนนี้ลบอยู่ หนึ่ง ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกของเอเวอร์ตันชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง เกม เกมล่าสุดของเอเวอร์ตันคือเปิดบ้านพ่ายแพ้กับบอร์นมัธหนึ่งประตูต่อสอง ส่วนผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปีศาจแดงนั่นเองครับรั้งอยู่ในอันดับที่ สี่ แข่ง ยี่สิบหก เกม ชนะ สิบสอง เสมอ เก้า แพ้ไป ห้า มี สี่สิบห้า คะแนนครับลูกได้เสียของแมนยูตอนนี้บวกอยู่ สิบ ประตู ห้า เกมล่าสุดในลีกครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับฟอร์มของแมนยูณตอนนี้ตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชมาเป็นไมเคิลคาริกนะครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ครับเกมล่าสุดของแมนยูครับคือ บุกไปเสมอกับเวสต์แฮมมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับเกมนี้ครับแข่งขันกันที่บ้านของเอเวอร์ตันครับโหต้องบอกว่าเอเวอร์ตันก็ช่วงนี้ครับเริ่มกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งครับแต่ว่าผู้มาเยือนอย่างแมนยูก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันครับคู่นี้น่าจะออกมาสนุกน่าจะออกมาสูสีผมมองว่าผู้มาเยือนอย่างแมนยูเนี่ยมีภาษีที่จะคว้าสามแต้มในบ้านของเอเวอร์ตันนะครับแต่ว่าเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นงานง่ายของแมนยูครับผมว่าน่าจะออกมาในผลเสมอครับคู่นี้เอเวอร์ตันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเอเวอร์ตันกับแมนยูครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะขึ้นกราฟิกไว้นะครับว่าผมเนี่ยได้ทำนายได้เดาสกอร์คู่ไหนไว้ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นที่แตกต่างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Mister T Football ด้วยนะครับแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผม Mister T Football ลาไปก่อนสวัสดีครับ